มาครับเปิดได้อยู่นี้ครับขอเสนอ WIJNALDUM ครับจากแพ็กทีมชาติฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า WIJNALDUM ตัวนี้ครับ stat อาจจะไม่สูงก็จริงครับแต่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีเสน่ห์ครับเพราะว่าอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นตัวที่เล่นดีมากๆเกี่ยวกับชีวิตจริงนะสำหรับ WIJNALDUM ตัวนี้ครับเราขยับไปดูที่ stat ภายในเกมว่าตำแหน่งไหนที่มันสามารถเล่นได้บ้างครับเริ่มที่กองกลางตัวรับครับ ดี เอ็ม เอฟ จะอยู่ที่เก้าสิบครับเรียกว่าตัวนี้เล่นกองกลางตัวรับก็ได้ครับถ้าขยับ WIJNALDUM ครับไปเล่นแบ็กซ้ายครับจะอยู่ที่แปดสิบเจ็ดนะครับส่วนแบ็กขวาครับ อาร์ บี จะอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเช่นเดียวกันสำหรับ WIJNALDUM เราขยับไปดูที่ detail สักเล็กน้อยครับคุณผู้ชมกับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรอายุสิบเก้าปีเป็นผู้เล่นหน้าเท้าขวานะครับ Player Cost ใช้แค่สี่สิบเจ็ดครับส่วนเลเวลตันเลเวลยี่สิบเอ็ดครับขยับไปนี้ครับเกี่ยวกับ stat ภายในเกมครับเริ่มที่ Offensive Awareness ครับดูว่าความสามารถในการเล่นเกมรุกเนี่ยแปดสิบเจ็ดนะครับ Ball Control ครับการควบคุมบอลครับเก้าสิบเอ็ดนะครับ Dribbling ครับการเลี้ยงบอลเก้าสิบสองรวมไปถึง Tight Possession เนี่ยการเลี้ยงบอลต่ำเก้าสิบสามครับส่งสั้นครับ low pass เนี่ยก็เก้าสิบสามเช่นเดียวกันครับ lofted pass ครับส่งไกลเนี่ยแปดสิบห้าส่วนการจบสกอร์ครับหรือว่า finishing เนี่ยแปดสิบสี่นะครับ heading ครับการโหม่งเนี่ยแปดสิบสองลูกฟรีคิกครับอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าแล้วก็ยิงโค้งหรือว่ายิง curve เนี่ยแปดสิบเอ็ดนะครับ speed ครับความเร็วเนี่ยเก้าสิบครับส่วน speed ต้นหรือพลังกระชากเนี่ยแปดสิบหกนะครับ kicking power ครับหรือว่าพลังงานยิงเนี่ยแปดสิบเจ็ดแล้วก็จัมป์ครับหรือว่ากระโดดเนี่ยสูงถึงเก้าสิบเจ็ดครับเรียกว่าตัวนี้กระโดดได้ดีมากๆเลยสำหรับ WIJNALDUM ครับแล้วก็ความแข็งแกร่งครับอยู่ที่แปดสิบสองนะครับ balance ครับหรือว่าสมดุลเนี่ยเก้าสิบเอ็ดครับแล้วก็ความอึดอยู่ที่เก้าสิบสามแล้วก็นี่ครับความสามารถในการเล่นเกมรับครับหรือว่า defensive awareness ครับอยู่ที่แปดสิบนะครับ ball winning ครับการแย่งบอลกันเข้าปะทะครับแปดสิบสี่ความดุดันอยู่ที่แปดสิบห้าครับสำหรับ WIJNALDUM ตัวนี้ครับขยับมาด้านล่างสักเล็กน้อยครับเกี่ยวกับการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดแล้วก็ฟอร์มของ WIJNALDUM สักเล็กน้อยครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้สามารถใช้เท้าซ้ายก็เท้าขวาเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่นะครับอาจจะไม่ได้แบบดีมากอะไรแต่ก็สามารถใช้ได้ส่วนฟอร์มอยู่ที่ห้าบอกเลยว่าตัวนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะสำหรับ WIJNALDUM ก็ต้องลุ้นครับหัวตกบ่อยมากสำหรับ WIJNALDUM ตัวนี้ครับเราขยับไปดู skill passive ที่ WIJNALDUM ให้มาครับบอกว่าในเกมเนี่ยมีทั้งหมดเก้า skill ครับเริ่มที่ Scissors Feint ครับเกี่ยวกับการสับขาหลอกนะครับรวมไปถึง Marseille Turn หรือว่า Zidane Turn เนี่ยกดติดง่ายมากเกี่ยวกับ skill นี้ครับมี cut behind turn ด้วยครับรวมไปถึง step on control เนี่ย WIJNALDUM ก็มีนะครับแล้วก็มีการจบสกอร์ท่ายากด้วยครับหรือว่า Acrobatic Finishing ครับมี One Touch Pass นะครับมี Track Back รวมถึง Interception เกี่ยวกับการสกัดบอลเนี่ยตัวนี้ก็มีครับแล้วก็อีกหนึ่ง skill ก็คือหัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit WIJNALDUM ก็มีครับส่วน Playing Style หรือว่าสไตล์การเล่นตัวนี้ครับเป็น Box to Box ครับตัวนี้วิ่งขึ้นลงแบบโอ้โหวิ่งทั้งสนามครับสำหรับ WIJNALDUM ตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า WIJNALDUM ตัวนี้ครับ stat ครับอาจจะไม่โดดเด่นอะไรเยอะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสไตล์ Box to Box ครับเรียกว่าตัวนี้เกมรุกก็ขึ้นไปช่วยเกมรับก็ลงมาช่วยเรียกว่าตัวนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์ครับเกี่ยวกับการเล่นในเกมนะสำหรับ WIJNALDUM ก็เป็นตัวที่น่าเล่นและก็มีเสน่ห์นะสำหรับคนที่ชอบ full team เนี่ยลิเวอร์พูลหรือว่าฮอลแลนด์เนี่ยตัวนี้แนะนำเลยนะครับ สำหรับ WIJNALDUM ตัวนี้ครับมาในรูปแบบของ Featured Player ที่มาในรูปแบบของทีมชาติฮอลแลนด์ครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับสาวกลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะชอบตัวนี้แล้วก็อยากได้ตัวนี้ครับเพราะว่ามันเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่เป็น feature เนี่ยซึ่งบอกว่ามีเสน่ห์มากๆสำหรับคนที่เชียร์ลิเวอร์พูลครับซึ่งตัวนี้ครับ stat มันอาจจะไม่สูงครับแต่ตัวนี้เนี่ยอัพแล้วจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับส่วนตัวเก่าของ WIJNALDUM ครับจะเป็นพวก base player จะตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับซึ่ง stat เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ธรรมดาเลยสำหรับ stat ครับอาจจะเป็นอะไรสำรองหรือว่าตัวจริงในเรื่องของการเล่น full team เนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะที่สุดเกี่ยวกับ WIJNALDUM นะครับผมบอกอย่างนี้แล้วกันครับสำหรับ WIJNALDUM เนี่ยมันเป็นสไตล์ box to box ครับเป็นตัวที่ขึ้นสุดลงสุดครับมันเป็นตัวที่เล่นทั้งเกมรับ เล่นทั้งเกมรุกครับเรียกว่าตัวนี้วิ่งพล่านทั้งสนามครับเรียกว่าเกมรุกมันก็ช่วยนะครับจากเกมรุกเสร็จเนี่ยมันวิ่งลงมาด้านล่างอีกมาช่วยเกมรับบอกเลยว่าตัวนี้ความอึดเนี่ยต้องมีเยอะมากๆครับแต่ความอึดของตัวนี้ผมมองว่ามันยังน้อยไปความอึดมันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับทำให้ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นสไตล์ box to box เนี่ยความอึดมันควรเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า box to box เนี่ยมันควรวิ่งได้ทั้งเกมครับไม่มีคำว่าหัวแดงแต่WIJNALDUMตัวนี้ครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยประมาณท้ายเกม แปดสิบแปด เนี่ย แปดสิบแปด นาที แปดสิบเก้า นาทีเนี่ยตัวนี้หัวแดงให้เห็นแล้วครับแสดงให้เห็นถึงว่าตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพมันยังไม่ดีพอเกี่ยวกับตัวนี้นะครับส่วนในเรื่อง stat อย่างอื่นครับก็จะเป็นการเล่นเกมรุกเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างโอเคครับมีการขึ้นมาสอดยิงประตูได้อยู่บ่อยครั้งครับแต่ตัวนี้ครับผมบอกว่ามันไม่คมสักเท่าไหร่นะคือแบบความรู้สึกผมคือว่าโล่งๆเนี่ยที่จริงมันควรจะเข้านะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันเข้าไปแล้วแต่ตัวนี้เนี่ยมันยิงออกเฉยเลยนะครับบางทีติดไซก้อยเล็กน้อยเนี่ยติดออกไปผมก็เฮ้ยอะไรวะคือแบบมันยิงแบบลูกหวังผลเนี่ยคือแบบทำให้ไม่ลุ้นก็ได้สำหรับตัวนี้คือแบบ งงเลยสำหรับWIJNALDUMบทจะยิงเข้าโอ้โหก็คมเหลือเกินสำหรับตัวนี้เรียกว่าจบสกอร์เนี่ยยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่สำหรับตัวนี้ครับส่วนพลังการยิงเนี่ยใช้ได้เลยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด แต่WIJNALDUMเนี่ยจะไม่มี skill passive เกี่ยวกับ long range shooting ครับรวมไปถึงการปั่นครับยิงโค้งเนี่ยน้อยมากอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด skill passive ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับWIJNALDUMซึ่งตัวนี้เนี่ยมิดฟิลด์ box to box ตัวนี้ครับผมบอกว่าตัวนี้มันก็มีข้อดีครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถเล่นได้เกมรุกครับที่ผมเรียนไปแล้วก็เกมรับตัวนี้ก็เล่นได้ส่วน stat เกมรับเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดครับสำหรับตัวนี้การแย่งบอลการเข้าปะทะครับอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับดุดันอยู่ที่ แปดสิบห้า ส่วนกระโดดครับสูงถึง เก้าสิบเจ็ด ครับแต่ผมบอกเลยว่ากระโดดสูงถึง เก้าสิบเจ็ด เนี่ยเล่นจริงเนี่ยปกติเลยไม่ได้แบบกระโดดหวือหวาอะไรขนาดนั้นสำหรับWIJNALDUMตัวนี้ครับโหม่งบอลก็ทำได้แค่ทำลายจังหวะสำหรับWIJNALDUMครับไม่ได้แบบกระโดดขึ้นไปโกงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับสำหรับตัวนี้ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลก็มีพวก ball control ครับมี dribbling รวมไปถึง tight possession ครับการครองบอลการควบบอลการพาบอลเนี่ยตัวนี้ผมว่า มันเก่งกว่า stat นะครับ stat ที่ให้มาเนี่ยผมมองว่าเล่นจริงเนี่ยเก่งกว่า stat ค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่กด skill แล้วเลี้ยงคล่องมากๆครับเลี้ยงบอลโคตรติดเท้าสำหรับตัวนี้กด Marseille turn หรือว่า Zidane turn เนี่ยตัวนี้หมุนตัวเนี่ยโคตรพลิ้วคือแบบว่า กดไปเนี่ยโคตรมันสำหรับตัวนี้ครับแนะนำเลยว่าตัวนี้ทั้งสับขาหลอกทั้งหมุนตัวเนี่ยทำได้พลิ้วมากๆเลยนะครับส่วนการส่งครับ low pass อยู่ที่ เก้าสิบสาม เรียกว่าตัวนี้ก็ทำชิ่ง หนึ่งสอง แปะ หนึ่งสอง เนี่ยได้ปกติเลยนะครับส่วนเปิดไกล lofted pass เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเปิดไกลมันยังแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ครับบทจะเปิดแบบพุ่งก็พุ่งเลยนะครับบทจะเปิดไม่ดีก็เปิดโด่งซะนะตัวนี้แถม skill passive เกี่ยวกับตัวนี้เนี่ยมันไม่มีเอื้อหนุนเลยคือแบบว่าอ่าอย่างเช่น weighted pass ครับ pinpoint passing รวมไปถึง toe passing เนี่ยตัวนี้ไม่มีสัก skill เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแทงทะลุช่องหรือว่าเปิดบอลเนี่ยได้ลากลำบากอยู่พอสมควรนะครับส่วนความเร็วตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างเร็วนะในเรื่องของการกระชากบอลการพาบอลเนี่ยความเร็วเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยสำหรับมิดฟิลด์ตัวนี้นะครับส่วนในด้านร่างกายเนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับในเรื่องของการครองบอลแล้วก็การโดนเข้าปะทะเนี่ยเป็นตัวที่ครองบอลค่อนข้างเหนียวนะแต่รูปร่างเนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อยเกี่ยวกับการที่จับมายืนกองกลางนะครับและอย่างที่ผมเรียนไปกับเรื่องของความอึดครับมันมีแค่ เก้าสิบสาม ครับแล้วสไตล์ของมันเนี่ยคือสไตล์ box to box คือมันต้องวิ่งสุดลงสุดอะแล้ว เก้าสิบสาม เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่พอสำหรับ WIJNALDUM ตัวนี้นะครับขยับไปดูที่ skill passive ที่ผมคัดมาบอกเลยว่า WIJNALDUM เนี่ย skill ที่ได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็มีพวก scissors fint ครับเกี่ยวกับการสับขาหลอกรวมไปถึง Marseille turn หรือว่า Zidane turn เกี่ยวกับการหมุนตัวเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่พริ้วมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการจบสกอร์ถ้ายากเนี่ยเอี่ยวมาเล็กน้อยเกี่ยวกับการจบสกอร์รวมไปถึง one touch pass ครับก็เป็นตัวที่เล่นจังหวะเดียวได้ดีครับทำชิ่งหนึ่งสองแปะ one two เนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับและก็อีกหนึ่ง skill ครับที่ WIJNALDUM เนี่ยติดมาแล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีมากก็คือ interception ครับเกี่ยวกับการเล่นเกมรับเนี่ยการเข้าปะทะการแย่งบอลเนี่ยค่อนข้างดีบางจังหวะนี้คือมันสกัดแบบว่า tackle สวยๆเนี่ยได้หลายครั้งครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยมันยังไม่สุดนะครับมันอาจจะเหมาะแค่ประเภทคนที่เล่น full team หรือไม่ก็ไม่มีตัวแล้วก็ตัวนี้จับลงไปได้สำหรับ WIJNALDUM นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวนี้ครับจอร์จี้ WIJNALDUM ครับใครที่ชอบเล่น full team เนี่ยแนะนำเลยว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับส่วนถ้าจะให้มันไปเล่นทีมหลักเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ไหวนะเพราะว่าไหนจะเดยอง เก้าสิบเก้า ตัวนี้ครับแล้วก็มีตัวที่แบบ top top โคตรเยอะสำหรับกองกลางเนี่ยผมว่า WIJNALDUM เนี่ยมันยังเบียดตัว top ไม่ค่อยได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ